สบายดี นี่เด้อ <laughs> คนดัง คนดังอีหลีเนาะนี่เนาะ ดังถ่าน เกี่ยมจะมาย่างปลากัน ไปตลาดก็คือได้ปลามาห้ากิโลทุกคน เป็นปลานิล เป็นปลานิลน้อย ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ตัวจะเท่าสามนิ้วนี่ละ เราก็จะมาย่างกัน เห็นว่ามันถูกดีก็เลยว่าซื้อมาย่างไว้กินโดนเนาะทุกคน กิโลหนึ่งสามพันกีบเอง หายากแล้วราคานี้นะ แต่จะเป็นปลาตายเนาะ เราก็จะมักซื้อแต่ปลาตายนี่แหละ <laughs> ปลาเป็นๆก็บ่กล้าจะไปซื้อมันอีตุน เอ้า ออกนอกเรื่องแล้วบัดนี้นะ มาเบิ่งกันต่อเลย หลังจากที่เราได้ปลามาแล้วจะมาล้างแบบนี้เลย แม่บอกว่าเตาที่ดังไว้ตะเกียน้อยโพด มาดังเตาไหม้ เราก็จะมาดังใส่เตานี้เนาะ ดังฟืนใส่เบลเริ่มแบบนี้เลยแหละ แล้วน้าสาวก็จะเป็นคนมาแผ่ปลาให้ ฝีมือเราก็บ่ค่อยปานใดเนาะ เรื่องคั่วปลาคั่วนี้นี่นะ ให้น้าสาวมาเฮ็ดให้ นี่ก็มาเบิ่งการแผ่ปลาของน้าสาว น้าสาวก็จะแผ่จากขีดด้านเทิงลงมาพื้นท้อง จะค่อยๆแบบนี้เลย ค่อยๆเซาะค่อยๆแงะลงมา หลังจากที่เราแผ่ได้แล้วก็จะมาเอาขี้เอาเครื่องในออกให้หมดเลย ถ้าว่าผู้ใดบ่อยากเอาออกก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้จะเอาออกให้แน่ใจว่าสะอาด นี่เลย ล้างน้ำก็จะอยู่ประมาณสี่ห้าน้ำ เราก็จะเฮ็ดแบบนี้ซ้ำๆเดี๋ยวไปจนวันแล้วพู้นละ ก็จะค่อยๆได้ยันมีดเข้ามือ เพราะว่าถ้าเข้ามือคนหนึ่งก็จะเจ็บมือเฮือน แม่เคยเว้าให้ตอนยังน้อย <laughs> มีดบ้านเราก็บ่เข้าปานใดดอก เพราะว่ามีแต่มือเพ็งบ่มีมือลับ <laughs> หลังจากที่น้าสาวแผ่ปลาอยู่นี่เราก็จะเอาปลาไปปิ้งไว้ท่าก่อนเนาะ เอาปลาจักสี่ห้าตัวไปปิ้งไว้ท่า นี่เลย เราจะไปปิ้งกัน นี่ก็จะเป็นเตาที่เราดังไว้ตอนต้นคลิป เราก็จะมาปิ้งปลาพวกนี้ก่อน เสียดายปลานี่ตัวน้อยไปน้อยนึง แต่ว่าตัวใหญ่นี่ก็เออโอเคเลย แล้วก็จะมารอท่าปลาสุก หลังจากที่ด้านหนึ่งได้แล้วก็จะกลับอีกด้านหนึ่ง อันนี้ก็คือกายสุกจะไหม้แล้วเนาะ <laughs> ดำปิกปีเลย อันนี้เป็นความสามารถส่วนตัว หลังจากที่เราปิ้งปลาอยู่ก็จะมีอีกหนึ่งคนมานั่งเฝ้านำเราอยู่ นี่ก็ปลานี่เบิ่งจากนี้ก็คือจะสุกแล้ว หลังจากสุกแล้วก็จะเอาออกมาพักไว้เลย มาเบิ่งกันทางด้านปลาที่เราเกียมจะย่างวันนี้นะ เราจะมาเอาออกให้มันสะเด็ดน้ำ ตัวนี้สำคัญเนาะ เพราะว่าเวลาที่เอาไปย่างก็จะมันแห้งไว จะเพออกแบบนี้เลย หลังจากที่เพออกแบบนี้ได้ครบแล้วก็จะมาใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็บ่มีอิหยังหลายก็จะมีเกลือแป้งนัวสองอย่างนี่เอง เราก็จะใส่เกลือแป้งนัวอิหยังลงไป กะเบิ่งจากปริมาณปลา บ่ให้เค็มเกินไปแล้วก็บ่ให้จืดจนเกินไป ใส่แบบนี้เลย ใส่แป้งนัวมันก็จะนัวๆเฮ็ดให้ปลาของเรานัวๆเด้ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงนี้ลงไปแล้วก็จะมาโคเลโคเลให้มันเข้าเดี๋ยว ให้มันซึมซับเข้าถึงเนื้อในของปลามันแหละ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่เตาที่เราดังไว้ เราจะบ่ตากแดดเลยเนาะ ย้านมันสิบ่แห้ง เราจะไปใส่เตาก่อน เราจึงจะเอาไปตากแดด นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย สุดท้ายนี้ก็ไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยเด้อ